อืม
มาดูกันเรื่องราววันนี้เนี่ยเพิ่งจะเป็นข่าววันนี้เลย
ครับ
มีภาพตามพวก สื่อโซเชียลเยอะแยะมากมายนะครับเรื่องราวของนายกรัฐมนตรี
ครับ
คุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
อืม
ก็จริงๆแล้วนี่ก็คือพูดง่ายๆว่าไปร่วมในการประชุมนะครับ UNGA 78 ที่สหรัฐอเมริกา แล้วช่วงเวลาหนึ่งนะครับมีโอกาสได้เจอกับคนขวานี้นะครับก็คือทางท่านประธานสหพันธ์ฟุตบอล นานาชาติหรือประธานฟีฟ่า
ฟีฟ่า ครับ
นะครับก็คือมิสเตอร์เจนนี่อินฟานติโน
ฮะ
คือมีการพูดคุยกันเพราะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยนายกเศรษฐาเนี่ยเป็นคนที่บ้าบอลอยู่แล้ว
ใช่
คือบ้าฟุตบอลมาแต่ไหนแต่ไรละตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นนักธุรกิจอยู่เนี่ยก็คือมีการจัดตั้งแสนสิริอะคาเดมี่ในการให้พวกบรรดาเด็กๆที่ไม่มีโอกาสได้เรียนเนี่ยนะครับฟุตบอลได้มาเรียนฟรี
ครับ
นะครับแล้วก็เจชนาธิปเองก็เคยมาเรียนกับที่แสนสิริอะคาเดมี่นี้ด้วยแล้วเขาเองเขาก็เตะบอลบ่อยบางทีเขาก็ดูบอลนะครับทั้งบอลทีมชาติบอลสโมสรแล้วก็บางทีก็บินไปดูที่ต่างประเทศก็มีบ้างครั้งนี้เนี่ยพอได้คุยกันมาท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณชัยวัชรงค์นี่ออกมาเปิดเผยว่า นายกเศรษฐาคุยอะไรกับประธานฟีฟ่าก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีหาความร่วมมือเกี่ยวกับ
ฮะ
ไทยกับอาเซียนแล้วก็ฟีฟ่าในอนาคต
อืม
เพราะนะครับทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นภูมิภาคที่มีศักยภาพและมีพัฒนาการด้านฟุตบอลต่อเนื่องนะ แล้วก็ขอบคุณฟีฟ่าด้วยนะที่ก็มีการให้การสนับสนุนเยาวชนไทยได้เรียนรู้ฟุตบอลขั้นพื้นฐานนั่นก็คือฟีฟ่า grassroots นั่นเองรากหญ้านะฮะ
ครับ อืม
นายกก็ยังได้เชิญนะครับเชิญชวนให้ฟีฟ่าเนี่ยช่วยหน่อย
ครับ
มาช่วยกันพัฒนานะครับให้กับชาติในอาเซียนด้วยนะครับในการที่จะพัฒนาฟุตบอลไปพร้อมๆกันที่สำคัญคืออาเซียนอาจจะมีการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกร่วมกัน
ครับ
ในปี 2034 นะครับหรือว่า 2577 นั่นเอง
อืม
นะฮะณตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆก็คือประธานฟีฟ่าเองก็ยังไงเขาก็คงจะให้มีการนำเสนอมาแหละ
ครับ
นะครับว่าอ่ะชาติไหนเสนอบ้างนะครับอยากจะเสนอตัวตอนนี้เนี่ยเทรนด์นี้มันกำลังฮิตไง
ใช่
ก็คือเทรนด์ของการที่เจ้าภาพร่วมกัน มีทั้งแบบอ่ะล่าสุดนี่เดี๋ยว 2026 ใช่ไหม
ใช่
มีใครบ้าง
ก็มีสหรัฐมีเม็กซิโก
สหรัฐแคนาดาเม็กซิโก
ใช่สามประเทศในอเมริกาเหนือ
2030 เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับมีพวกบรรดาชาติอเมริกาใต้เนี่ยก็มีการนำเสนอไปแล้วก็คืออาร์เจนตินาชิลี
ครับ กับ อุรุกวัย
อุรุกวัยแล้วก็ปารากวัย 4 ชาตินี้เพราะเขาบอกว่าต้นกำเนิดฟุตบอลโลกเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นที่อุรุกวัยเมื่อปี
ครับ
1930 แล้วนี่มันวนเวียนมาครบ 100 ปีพอดี
ครับ
ก็เลยมีการนำเสนอก็คือ4ชาติอเมริกาใต้แล้วมันยังมีที่แหวกแนวไปกว่านั้นอีกคือแต่ละทวีปเนี่ยนะครับก็คือมาร่วมกันจัดซาอุดิอาระเบียเป็นแม่ข่าย
ครับ
มีกรีซจากยุโรป
อืม
แล้วก็ยังมีอียิปต์จากแอฟริกา
คือสามทวีปเลยอ่ะ
3 ทวีปนะครับ <laughs> ก็คือพูดง่ายๆว่าจะกวาดคะแนนจากทุกทวีปเพราะว่าซาอุก็เอเชีย
ครับ
อันนี้นี่ก็แปลกดีนะ
ครับจริงๆเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันมากนะสำหรับสามประเทศนี้แต่ว่า เขาเรียกว่าอยู่คนละทวีปไง
แล้วมันเป็นคอนเซปต์ใหม่ด้วย
เป็นมิติใหม่นะครับถ้าหากว่าจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพร่วมคือการเป็นเจ้าภาพร่วมในฟุตบอลโลกหลังจากนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะเพราะว่ามีตั้ง
ใช่ใช่
48 ทีม
ใช่ใช่ใช่
จำนวนแมตช์มันเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยประเทศใดประเทศหนึ่งถ้าจะเป็นเจ้าภาพโอ้โหมันหนักเกินไป
ใช่ใช่ใช่
มันแบกกันหนักเกินนะฮะ
ก็คือถ้าถามว่าอาเซียนมีศักยภาพพอไหมก็มีแหละเพราะว่ามาเลเซียอินโดนี่เขาก็มีสนามใหญ่ๆที่เขาจะร่วมแต่เราอ่ะอาจจะไม่ได้จัดในนัดชิงหรือว่านัดเปิดสนามนะเพราะอันนั้นเนี่ยก็ต้อง
ครับ ครับ
80,000 ที่นั่งขึ้นนะ
คือก็ต้องยอมรับว่าสนามของมาเลเซียอย่าง บูกิตยาลิวนะครับแล้วก็สนามเกโรลาบุงกาโนที่อินโดนีเซียของเขามันดีกว่าต้องยอมรับเลย
อ่า โอ้โห อันนั้นเนี่ยคือเขาเต็มๆนะ
แม้กระทั่งสนามของกัมพูชาที่จัดซีเกมพี่โยก็ดีกว่า
ใช่
เออ
และที่สำคัญคือศักยภาพด้วย
ครับ
ฟีฟ่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของศักยภาพของทีมฟุตบอลของชาตินั้นๆด้วย
อืม
ถ้าเราอยากเป็นเจ้าภาพนะครับ 2577 ตอนนี้ 2566
ครับ
ก็อีก 11 ปีข้างหน้าเนี่ยตอนนี้เราต้องวางแผนในเรื่องของรากฐานการเล่นของพวกนักฟุตบอลเยาวชนของเรา เราต้องมีแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวแล้วนะ
ครับ
ว่าเราจะทำยังไงให้ทีมของเราเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดเพราะถ้าเกิดว่าทีมของเราเนี่ยยังลุ่มๆดอนๆแบบนี้ในการที่ไปเสนอตัวเป็นเจ้าภาพฟีฟ่าเขาก็บางทีเขาก็เอามาเป็นส่วนในการพิจารณาด้วย
ใช่
เนื่องจากว่าเขามองว่าถ้าเกิดว่าเจ้าภาพเนี่ยฟอร์มการเล่นมันห่างจากทีมอื่นๆมันก็เหมือนกับกาตาร์ที่โดนนะเห็นไหม
โดนเละอย่างเงี้ยมันก็โอ้โห ใช่
งานก่อยตั้งแต่รอบแรกเลย
อืม
นะครับโชคดีมีเมสซี่มาช่วยไงในเรื่องของดราม่านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูเพราะว่าเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องมีความแข็งแกร่งแข็งแรงด้วยนะครับทั้งเรื่องของระบบการขนส่งเรื่องโรงแรมเรื่องสนามที่จะต้องสร้างใหม่
ครับ ครับ ครับ
เป็นเรื่องใหญ่ครับแต่
อืม
ภาครัฐเนี่ยถ้าเกิดว่าเสนอตัวแบบนี้นะครับก็เชื่อว่าน่าจะได้รับการสนับสนุนมากพอสมควร
ครับ
ในการที่จะลุ้นนะ โอเคบางคนอาจมองเป็นเรื่องตลกแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นไปได้เพียงแต่มันต้องร่วมมือกันทั้งอาเซียน
อืม ครับ
นะฮะ
คือจะกี่ประเทศดีล่ะสี่ประเทศไหมเหมือนตอนที่เราเสนอตัวจัดเอเชียนคัพแล้วก็ได้จัดด้วยนะฮะในปี2007อ่ะ
สี่ โอ้แต่สี่นี่ยากเลยแยกกันยากตอนนี้นะสมมุติมีไทย
ฮะ
อินโดต้องเอาอยู่แล้ว
ครับ
เวียดนามก็ต้องเอาต้องขอด้วย
มาเล มาเลเซียด้วย
มาเลอีกสิงคโปร์อีก
ครับ อืม
มันจะ5ดิแต่5เนี่ยมันไม่ไหวนะฟีฟ่าบอกว่าโอ้ยแค่ 3นี่ก็เยอะแล้วนี่มา5นี่จะเอาโควต้า5นี่อาจจะต้องมีเพย์ออฟอ่ะเนี่ย
ครับ คือ ถ้าอาเซียน คือถ้าอาเซียนเนี่ยนะฮะเสนอตัวห้าประเทศจัดเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกร่วมกันเนี่ยนะฮะ หลายๆชาติเอเชียไม่ยอมแน่เพราะว่าโควต้าฟุตบอลโซนเอเชียมันจะเหลือแค่3ทีมครึ่ง
หดหมด ไม่แน่หรอกมันอาจจะแข่งกัน60ทีมก็ได้รอบสุดท้าย
<laughs> เออ
ไอ้ถ้าอย่างนั้นได้ไหม
เออ
ถ้างั้นได้อ่ะ
ได้นะ
แล้วรอติดตามดูแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆแล้วครับที่นายกเศรษฐาได้คุยแล้วก็ทางประธานฟีฟ่าเขาก็ได้เชิญนะครับนายกเศรษฐาเข้าร่วมนะครับในการประชุมสามัญของฟีฟ่าครั้งที่ 74 นะครับหรือฟีฟ่าคองเกรสซึ่งมี 211 ประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาจะมาประชุมกันเป็นการประชุมใหญ่
ครับ
ในเดือนพฤษภาคมปีหน้าที่ไทยเป็นเจ้าภาพด้วย
อืม ครับ
เชิญเข้ามาเพื่อเป็นเกียรตินะไม่ใช่เชิญไปร่วมประชุมนะ
ครับ
มาร่วมเป็นเกียรติในงาน
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ